พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูปพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพครับ การถึงแก่มรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลวัฒนคุณ ได้ยังความเศร้าสลดธรรมสังเวช เป็นเหตุแห่งความตระหนกโศกเศร้าอาลัยอันมีประมาณยิ่ง มาสู่พระมหาเถระพระสังฆาธิการ เพื่อนสหธรรมิกศิษยานุศิษย์และพุทธบริษัทโดยทั่วไป การนี้สมเด็จพระบรมบพิตรสมภารราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำหลวงสรงศพในวันถึงแก่มรณภาพ และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ นับเป็นเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายของชีวิต เป็นพิธีการอันสำคัญเป็นเครื่องประกาศเกียรติคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้ถึงกาละนั้น ทั้งเป็นการอันควรแก่การประกาศกตัญญูกตเวทิตาธรรมของคณะศิษยานุศิษย์ บัดนี้เจ้าพนักงานพระราชพิธี ได้อัญเชิญหีบเพลิงหลวงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นประดิษฐานเป็นที่เรียบร้อย ก่อนถึงกำหนดการบำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรมหาบังสุกุล และพระราชทานเพลิงตามกำหนดการของหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง กระผมพันตรีธีรพัฒน์เมฆขุนทศ อนุศาสนาจารย์กองบัญชาการช่วยรบที่สอง ขอกราบนมัสการขอโอกาสประกอบพิธีถวายสดุดี แด่ดวงวิญญาณพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้ถึงกาลมรณะนั้นเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ และสำแดงกตัญญูกตเวทิตาธรรมตามลำดับ ขอเรียนเชิญ วัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาอ่านหมายรับสั่งสำนักพระราชวังในพิธีพระราชทานเพลิงศพ ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมานายประสงค์จัดธรรม อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และขอเรียนเชิญพันโทกัมปนาทพุทธวรางกูล อนุศาสนาจารย์กองพลทหารราบที่สามผู้แทนอนุศาสนาจารย์กองทัพภาคที่สองกราบเรียนประวัติพระมงคลวัฒนคุณตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
สำนักพระราชวัง มีหมายรับสั่งที่ หกสอง แปดห้า ลงวันที่แปดมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระราชทานเพลิงศพ พระมงคลวัฒนคุณ เพิ่ม กิตติวัฒโน อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา และเจ้าวาดวัดป่าสารวัน ณ เมรุวัดป่าสารวัน อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาพระราชทานเพลิง ทั้งนี้ ให้จัดตามหน้าที่ และกำหนดวันรับสั่ง อย่าให้ขาดเหลือ ถ้าสงสัย ให้ถามผู้รับสั่ง โดยหน้าที่ราชการแก้วขวัญวัชโรไทย ผู้รับรับสั่ง
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระทานเพลิงศพถวายพระมงคลวัฒนคุณ อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา และอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าสาลวัน ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมเป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน
อยู่ข้างบนไม่ได้เอาลง
และวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้
มันอยู่เนี่ย ให้ใครไปเอาลงมา
หากความทราบโดยญาณวิถีใด ถึงดวงวิญญาณของพระมงคลวัฒนคุณ
ใช่ที่ดอกไม้ที่เขามามาไว้อะไรอ่ะ เอามาใช้ได้หมดเลย
ได้ด้วยประการใด
ทั้งหมด
ถึงดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณ ในสัมปรายภพคงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติยศอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นศิษยานุศิษย์และญาติ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายประสงค์จากคำผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา ในนามคณะศิษยานุศิษย์และญาติของพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระมงคลวัฒนคุณ